กราบสวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับมังงะเรื่องใหม่ที่มีชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่ทั้งทีนมนี่พี่ขอคุมเองเอออันนี้ผมตั้งขึ้นเองอะนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามบ้านหลังที่สองด้วยนะครับเผื่อบิน <laughs> ฉันได้มาถึงอีกโลกหนึ่งแล้ว <laughs> ก็เป็นอะไรยืนขำอยู่คนเดียวอย่าไปสนใจเลยน่าจะคนบ้าเมื่อสองวันที่แล้วพ่อของฉันซึ่งมักจะเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆในที่สุดเขาก็ได้เสียชีวิตลงแล้ว เออฉันต้องขอโทษด้วยนะฮารุกิเธอต้องเป็นตัวของตัวเองนะโปรดให้อภัยกับพ่อที่ไร้ค่าคนนี้ด้วย คุณพ่อ ฉันมีคำขอสุดท้าย คุณพ่อมีอะไรพูดมาเลยครับเมื่อฉันตาย เอาขี้เถ้าของฉันไปปล่อยให้รถบรรทุกวิ่งทับนะฉันอยากกลับชาติมาเกิดใหม่ในต่างโลกนะ <laughs> เจ้าพ่อบ้าเอ้ยพ่อของฉันเป็นนักเขียนที่หมกมุ่นกับจินตนาการเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดในโลกอื่น ฉันยังหวังว่าจะสามารถแต่งงานกับเอลตัวใหญ่ในต่างโลกเออจริงๆแล้วสาวใช้หูแมวตัวใหญ่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เออนั่นคือสิ่งที่พ่อของฉันพูดก่อนจะตาย ฉันไม่เข้าใจเขาเลยแต่ฉันก็ต้องทำสิ่งนี้ ก็เป็นเรื่องปกติมันจะไปต่างโลกได้ยังไงกันฟะฉันควรจะโยนเจ้านี่ไปดีไหมนะ มันจะยุ่งยากและไร้สาระไปแล้วเฟ้ย ไม่นะหลุดมือกลับมานี่นะเอ้ยสวยแล้วไง ลูกก็จะมาด้วยกันใช่ไหมล่ะฮารุกิ เอ๋ ขณะที่ฉันกำลังตกจากสะพานฉันรู้สึกเหมือนเห็นวิญญาณของพ่อกำลังยิ้มให้ฉันเออรับรองว่าแจ่มฉันก็กำลังจะตายเหมือนกัน อย่าชวนฉันไปด้วยสิฟะเจ้าพ่อบ้าฮารุกิเสียชีวิตเมื่ออายุสิบเจ็ดปี และเมื่อฉันรู้สึกตัวอีกทีอยู่ๆก็มีเทพธิดามาอยู่ตรงหน้าของฉัน ว้าวหกร้อยซีซีที่ว่าใหญ่ชิดซ้ายไปเลย เดี๋ยวก่อนขนาดมันไม่สำคัญนี่อาจจะเป็น ฉันคือเทพธิดาแห่งแสงสว่างและผืนแผ่นดินเซนสเตียคุณเป็นวิญญาณหนุ่มที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ฉันจะนำพาคุณไปยังสู่โลกของฉันโลกที่ดีกว่าเดิมของคุณ เนนั่นจึงเป็นเรื่องจริงนี่เหมือนกับสถานการณ์จากนิยายและหนังสือการ์ตูนของคุณพ่อเนนี่ฉันกำลังจะกลับชาติไปเกิดใหม่ในต่างโลกที่แตกต่างออกไปงั้นเหรอเยี่ยมไปเลยฟังดูเข้าท่าดีนี่ คุณโอเคกับเรื่องนี้จริงๆเหรอหืมกับเรื่องอะไรคุณจะถูกพาตัวไปยังโลกที่อันตรายเป็นอย่างมาก มีใครบางคนที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด และมันคือหลอดปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้ซึ่งถูกปิดผนึกเมื่อนานมาแล้วแต่กำลังแสดงสัญญาณว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะค่อยๆลุกขึ้นจากความมืดและคุกคามเสรีภาพและดินแดนของมนุษยชาติ ดินแดนที่รอคุณอยู่คุณจะต้องช่วยโลกจากเจ้าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ คุณจะต้องต่อสู้วันแล้ววันเล่าในฐานะผู้กล้า ฟังดูเข้าท่าดีนี่ตราบใดที่ฉันไม่ต้องอยู่กับครอบครัวอีกต่อไป ฉันจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณป้าของฉันจะได้ไม่มีใครจับฉันไปขังอีก <laughs> ถึงฉันจะตายไปแล้วแต่ฉันก็ไม่ได้เสียใจเลย ฉันก็ยังสามารถทำให้ความปรารถนาของพ่อเป็นจริงได้อยู่ดี และถ้าถามว่าฉันมีความสนใจในโลกใหม่นี้หรือไม่ ฉันขอบอกเลยว่าโคตรน่าสนใจ พ่อลูกมันก็เหมือนกันนั่นแหละฉันเคยได้ยินพ่อพูดอะไรแบบนั้น อย่ามาเหมารวมกันอะไรอย่างนั้นสิฟะเจ้าพ่อบ้า ขอบคุณนะวิญญาณผู้กล้าฉันจะขอมอบโลกของฉันให้กับคุณ เนื่องจากคุณกำลังจะเข้าสู่โลกที่อันตรายฉันจะให้ความคุ้มครองแก่คุณ ฉันจะขอมอบ skill ผู้นำอันดับสูงสุดให้กับคุณแจ่มไปเลย skill โคตรโกง คุณสามารถปกครองครึ่งโลกได้ด้วย skill ผู้นำนี้ มันเรียกว่า Double Sky เฮ้ออะไรนะ The Double Sky Leader ผู้นำแห่งคู่นภาเฮ้ยจะล่วงแล้ว เอ๊ะตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยผู้คนแต่งตัวแปลกๆกันเต็มไปหมดเลยเออเออนี่พ่อนี่ฉันอยู่ในต่างโลกอย่างที่พ่อเคยบอกเออผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมอยู่ในโลกที่พ่อเพ้อฝันสสาวเอวหูยาว เหล่ามนุษย์สัตว์สุดแสนจะน่ารักและเอ้ยพวกคนแคระ เอ๊ะเอ๋แล้วก็สาวใช้พ่อครับนี่คืออะไรกันคนแคระเอวสาวเมดแล้วก็มนุษย์สัตว์ แล้วก็สาวๆที่เดินบนถนนล้วนแล้วแต่มีความสง่างามแถมยังหนุ่มนมของพวกเธอนี่บาลักกากพ่อจะต้องอิจฉาผมแน่ๆเลยนี่คือโลกแบบที่พ่อหลงรัก ว้าว นี่นะมันชุดเกราะบิกินี่ แถมพวกเธอมีหนมนมใหญ่กันขนาดนั้นจะปกป้องกันได้ยังไง อืมหรือว่าบางทีมันอาจจะปกป้องพวกเธอโดยพลังลึกลับบางอย่างต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตมากๆแน่ อ่าฉันไม่สามารถโฟกัสไปที่สิ่งนั้นได้ในตอนนี้แม้ว่าอยากจะมองใจจะขาดอะนะจริงสิก่อนอื่นฉันต้องยืนยันความสามารถและสถานะของฉันก่อนนั่นเหมือนวิธีการตรวจสอบชีวิตของคนที่กลับชาติมาเกิด ที่ฉันรู้เพราะเป็นหนังสือและ light novel ของคุณพ่อ คนที่กลับชาติมาเกิดคนมีทักษะที่เหนือกว่าและมีจำนวนมากฉันค่อนข้างมั่นใจเลยว่ารูปแบบของมันต้องเป็นแบบนี้ ย่อ skill status โอ้ย มาแสดงค่าสถานะของฉันออกมาแล้วเยี่ยมไปเลยลักษณะพิเศษทั้งหมดแม้แต่ฉันเองยังไม่เข้าใจคือหนึ่งร้อย ให้ความรู้สึกเหมือนเกม อาร์ พี จี และมันก็เหมือนกับต้นฉบับของคุณพ่อ และในส่วน skill นั้นมี skill ภาษาโลกอื่นและผู้นำแห่งคู่นภามันเป็น skill โกงของฉัน Double Sky ฉันไม่คิดว่าฉันเคยได้ยินมันมาก่อนอาจจะหมายถึงท้องฟ้าสีครามหรือเปล่า เทพธิดานั่นบอกฉันว่ามันมีพลังที่จะควบคุมครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้ มันจะต้องมีพลังที่น่าทึ่งอย่างแน่นอน หืมพอนึกถึงชื่อของมันเหมือนจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับท้องฟ้า บางทีฉันอาจจะควบคุมพื้นที่รอบๆตัวเองได้ก็ได้นะโอ้จริงสิฉันเคยอ่านเรื่องนี้ใน light novel ฉันสามารถควบคุมพื้นที่รอบๆตัวได้ด้วยมือของฉันเองถ้าฉันจิ้มมันไปที่นี่มันจะให้คำอธิบายกับฉัน กลายเป็นผู้นำที่ควบคุมหนมนมทั้งหมด อือ ว่ายังไงนะ ผู้ควบคุมหนมนมงั้นเหรออืม เด้งดึง
วาย
อุ้ยตายฮะอยู่ๆก็เด้งดึง
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หน้าอกของฉันอยู่ๆก็
โอ้ย
เยี่ยมเลยมันเป็นแบบนี้นี่เอง ต่อไปก็เข้ามาหาฉัน เข้ามาเลยเบบี
ไว้
เน้นๆระดับอุลตรา แค่เรียกเธอก็มาเต็มมือฉันเลย
เอ้ยทำอะไรของคุณน่ะ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่แหละคือ skill โกงของฉัน
เอ้ย
นุ่มสุดๆไปเลย
เอ้ยอย่านะ
นุ่มนิ่มนี่มันไม่ได้มีดีแค่นั้น
เอ้ยหยุดนะ
เอ๊ะเอ๊ะ ขอโทษนะเออฉันจะเอามือออกเดี๋ยวนี้แหละ เออคือฉันขอโทษนะฉันไม่ทันได้ระวังนะ
อืมมือของคุณโอเคไหม
เออฮะ
ไหนให้ฉันดูมือของคุณหน่อยได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เป็นอะไร
คุณแน่ใจนะ
เออเออใช่
ถ้างั้นเราปรับโทษนะ
อืม ผมรักเขา ผมสีทองระยิบระยับราวกับแสงไฟและการจ้องมองที่ช่วยบรรเทาความเศร้าแถมยังนุ่มนิ่มของเธอ ใหญ่โต ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือนางเอกของโลกนี้ เธอจะไปกับฉันในขณะที่ฉันกำลังจะช่วยโลก
แอมตอนนี้ฉันขอเตือนการกระทำของคุณหน่อยนะ
เธอเป็นนางเทพธิดาแห่งโคนมขอบคุณสำหรับการเล่นเป็นบทนี้
คุณน่ะไม่สามารถแตะหน้าอกสาวๆแบบนั้นได้นะ
ขออีกสักทีเถอะนะ
ไม่ได้ฟังกันเลย
เด้งดึง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อุ๊ยตายแล้วจู่ๆก็เด้งใส่หน้าเลยคืนนี้มีอะไรทำแล้วล่ะ
เจ้าหญิง เจ้าหญิงอลิสเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นหรือเปล่าน่าสงสัย
ฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็นผู้ชายคนนั้นทำอะไรบางอย่างกับหน้าอกเจ้าหญิงน่ะ โอ้โหช่างกล้ามากนักนะ
แต่ว่า Double Sky Double นั้นหมายถึงสอง และ sky ซึ่งเป็นตัวอักษรคันจิของท้องฟ้าบวกธนู การเหนี่ยวสายคันธนูมีลักษณะโค้งเว้าคล้ายกับซีกโลก กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ อภิมหานมสองซีกโลก เฮ้ยครึ่งหนึ่งของโลกประกอบไปด้วยผู้หญิง และฉันเป็นผู้นำที่สามารถควบคุมนมนมได้นี่น่ะเหรอผู้ควบคุมแห่งคู่นภาเฮ้ย ฉันจะต้องช่วยโลกด้วยพลังนี้นั่นเหรอเออ เงียบเงียบหน่อยโว้ยบ่นอะไรอยู่ได้ตุ๊ตู่ตุ๊ตู่นี่เอ๋ยฉันได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกโมโห ก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการแปลตอนต่อไป แล้วเจอกันตอนต่อไปถ้ามีคนดูเยอะอะนะบ๊ายบาย